สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถบ้านเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็นรถกระบะ ISUZU D-MAX สี่ประตูนะครับ ปี สองพันห้า นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ดีเซลนะครับ เป็นตัวเครื่อง Direct นะครับ สองจุดห้า Turbo นะครับ คันนี้นี่ครับ ผมพาชมสีรอบคันนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทาตัวหายากนะครับ สีนี้สีนิยมเลยครับ สีนี้นะครับ สีรอบคันยังถือว่าสวยนะครับ สีสันก็มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ นี่ครับ เป็นตัว สองจุดห้า ดี ไอ Turbo นะครับ มีเคลลี่บอยติดตั้งหลังคามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยครับ คันนี้ เป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับ เป็นตัวกระจกไฟฟ้าแล้วครับ ปี สองพันห้า แท้เลยนะครับ นี่ครับ ภายใน ภายในสวยสะอาดนะครับ ครับ แผงประตูเดิมๆ ผ้าเดิมโรงงานเลยนะครับ ครับ ภายในสวยครับ สวยสะอาดเบาะเดิม ตั้งแต่ออกจากศูนย์ Isuzu เลยนะครับ ครับ ด้านหลังนะครับ ครับ ด้านหลังก็เบาะสวยๆนะครับ สวยครับ ด้านหลัง เดี๋ยวผมพาชมฝั่งด้านซ้ายนะครับ ครับ ด้านฝั่งด้านซ้ายนะครับ แผงประตูสวยๆเลยครับ คอนโซลสวยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ ช่องแอร์ ไม่มีแตกไม่มีหักเลยครับ ช่องแอร์ ครับ เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ นี่ครับ book service มีครบเลยครับ สมุดป๋องสีตั้งแต่ออกจากศูนย์เลยครับ พรบเล่มนะครับ เล่มมือเดียวเลยนะครับ คันนี้ภาษีปี สองห้าหกเก้า ครับ หมดเดือนมกราคมครับ สองห้าหกเก้า นะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ครับ ด้านหลังก็มีเบาะให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเบาะญี่ปุ่นเลยนะครับ นะครับ ด้านหลัง เบาะสวยสะอาดเลยครับ ด้านท้ายนะครับ เดิมๆเลยครับ เม็ดอาร์คเดิมๆ ไม่มีแกะไม่มีรื้อเลยครับ ด้านหลัง แล้วก็มีไฟติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมน่าจะลืมปิดครับ นะครับ เปิดปิดได้ปกติเลยนะครับ ไฟ พื้นแม็กไลเนอร์สวยๆเลยนะครับ ไม่มีบรรทุกหนักครับ คันนี้ เป็นรถผู้หญิงนะครับ รถผู้หญิงชื่อครอบครองคนเดียวนะครับ คันนี้ได้ยาง ถือว่ายางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ดอกยางยังเต็มๆเลยครับ ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับ ยาง ดอกยางยังมีนะครับนี่ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ รถคันนี้เดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีชนแน่นอนครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบหก กิโลนะครับ ครับ ผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ สตาร์ทติดทีเดียว ครับ เดี๋ยวลอง test อีกทีนึงนะครับ นี่ครับ สตาร์ทติดทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆเลยนะครับคันนี้นะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะครับ แผ่นเพจ ISUZU ไม่มีแกะไม่มีถอดเลยครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยนะครับแผ่นเพจคานหน้าเดิมๆเลยครับครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า เทอร์โบนะครับ ตัวนี้ยังเป็นเครื่องตัวแรกอยู่นะครับ เครื่องไดเรกทนประหยัด ซ่อมง่ายครับ ไม่จุกจิกนะครับ เครื่องตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วยครับ ครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ สีแต้มโรงงานยังอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมนี่ครับ ดึงก้านวัดขึ้นมาดูแล้วนะครับ เครื่องไม่มีไอเลยครับ ไม่มีน้ำมันกระเซ็นเลยนะครับ เสียงเครื่องยังถือว่านิ่มๆเลยครับ ครับคานหน้าก็เดิมๆเลยนะครับ รถคันนี้ไม่มีชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เครื่องนิ่มมากครับคันนี้เครื่องดี แอร์เย็นเกียร์ดี ช่วงล่างดี คัสซีสวยสำหรับพี่ๆหารถใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะ D-Max สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ ปี สองพันห้า นะครับ เครื่อง สองจุดห้า Direct Turbo นะครับ ผมตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับ ต่อรองได้ครับ เข้ามาดูรถได้ที่วิภาวดีซอย หกสิบ นะครับ เขตหลักสี่นะครับ หรือสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า เก้า ครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า เก้า ครับ ขอบคุณครับ